แม่นี่คอยเพียรเลี้ยงเพียงดวงตาดอกของแม่ แนวใดดียกให้บุตตาได้ว่าสู่อัน ในโอกาสนี้นั้นแม่สิกล่าวเป็นคำสอน เป็นบทกลอนลำมาให้จื่อจำเนาะเอาไว้ ด้วยหัวใจฮักยิ่งจากใจจริงดอกของแม่ คือความฮักเนาะเที่ยงแท้หาแนวเทียบกะบ่ปาน ลูกแม่เอ๋ย เจ้าอย่าได้ขี้คร้านให้บอกง่ายฟังความ ให้สำรวมคำจาก่อนสิพาที่ตาน เว้าคำหวานอย่ามีส้ม ใส่อารมณ์ให้ตั้งเที่ยงเด้นอ อย่าได้เถียงนอและ